คอดี้พีถั่งเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร iShopping 02-238-8999 ไว้ลัคกี้คลินิกแค่เจอก็โชคดี สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Update กับผมบอลตินภัทรรายการที่จะพาทุกท่านนั้นไปอัปเดตเรื่องราวข่าวสารให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ศูนย์ประชุมวายุภักษ์ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร ซึ่งได้มีการจัดงานมอบรางวัล World Class Award 2020 บรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์ประชุมวายุภักษ์ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร ได้มีการจัดงานมอบรางวัลอันทรงเกียรติ World Class Award 2020 โดย K BEAUTY และสมาคมพัฒนาศิลปาชีพ เพื่อเชิดชูและให้กำลังใจเกี่ยวกับผู้ประกอบการ ในด้านธุรกิจสุขภาพและความงาม รวมถึงบุคลากรต่างๆ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนาธุรกิจให้ยั่งยืนต่อไป รายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยครับ
ค่ะครูเป้นะคะอาจารย์อาภาชินีมารอดนะคะผู้บริหารและผู้อำนวยการโรงเรียนพัฒนาสุขภาพและความงามนะคะแล้วก็เป็นประธานฝ่ายวิชาการของสมาพันธ์ K BEAUTY นะคะและเป็นตัวแทนของสมาคมพัฒนาศิลปาชีพ ซึ่งเป็นผู้จัดงานหลักนะคะทั้งในส่วนของ K BEAUTY นะคะแล้วก็สมาคมพัฒนาศิลปาชีพนะคะในการจัดการมอบรางวัลเพื่อชูเกียรติในครั้งนี้ด้วยค่ะวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้นะคะเราจัดเพื่อเชิดชูนะคะและให้กำลังใจเกี่ยวกับผู้ประกอบการในธุรกิจด้านสุขภาพและความงามรวมถึงบุคลากรต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนาธุรกิจสุขภาพและความงามเพื่อให้เป็นขวัญและกำลังใจนะคะรวมถึงเป็นการเชิดชูแล้วก็เป็นการส่งเสริมธุรกิจและสุขภาพด้านสุขภาพและความงามด้วยค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะในงานประกาศเกียรติคุณนะคะแก่นักธุรกิจหรือผู้ประกอบการนะคะรวมถึงนะคะบุคลากรนะคะที่สมควรได้รับรางวัลอันทรงเกียรติวันนี้นะคะในระดับสากลนะคะวันนี้เราก็จัดร่วมกันค่ะตัวแทนจากประเทศเกาหลีใต้นะคะนอกจากจะเป็นสมาคม K-Beauty นะคะประจำประเทศเกาหลีใต้แล้วนะคะเรายังมีมหาวิทยาลัยนะคะเมียงจิ University ค่ะซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังในระดับต้นๆในกรุงโซลนะคะก็มาจัดงานร่วมกันนะคะกับสมาคมศิลปาชีพนะคะในวันนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ครูนัทนะคะ อาจารย์ณัฐนิสาศิลปชัย ผู้บริหารและผู้อำนวยการสถาบัน Neo Studio Academy นะคะ ก็วันนี้นะคะได้มีโอกาสเข้ามาร่วมให้ความรู้นะคะกับคนที่เข้ามาใน งานครั้งนี้นะคะ ก็ทุกคนที่เข้ามาในงานวันนี้เนี่ยก็จะได้รับความรู้กันไปเต็มๆเลย ทั้งในเรื่องของศาสตร์โงเ่เฮงหรือ
ค่ะ
ในเรื่องของการตลาดรวมถึงองค์ความรู้เกี่ยวกับการนวดหน้าเรียวนะคะ
ค่ะ
หรือเคาะหน้าเรียว รวมถึงการทำเล็บด้วยนะคะ ก็วันนี้มาในงานเนี่ยก็เราเป็นผู้ให้ความรู้ แล้วก็ทุกคนที่มาในงานวันนี้ก็ได้รับความรู้ไปมากๆเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการจัดงานที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จเลยนะคะ ครั้งนี้แล้วก็ครั้งหน้านะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับงานในวันนี้นะคะท่านผู้ที่สนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการสอนนะคะสามารถติดตามได้นะคะรวมถึงนะคะโรงเรียนหรือว่าการเรียนคลาสต่างๆในมาตรฐานของ K BEAUTY ประเทศเกาหลีใต้วันนี้เรานำมาในประเทศไทยแล้วนะคะท่านสามารถติดตามได้ทางนะคะ Facebook ของ K BEAUTY ค่ะจากโรงเรียนพัฒนาสุขภาพและความงามนะคะ Studio Academy นะคะ Nail Academy ค่ะ Eyebrow Academy ค่ะ Biz Academy นะคะและงานครั้งต่อๆไปนะคะสามารถติดต่อกับพวกเราได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูอีทนะคะ Master อีทค่ะธันวลัยเผาจินดาค่ะ ผู้บริหารบริษัท MN นัชชาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้จัดงานนะคะ แล้วก็คณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติได้รับรางวัล The Best of Board Director ในครั้งนี้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับกับงานรับรางวัลในครั้งนี้นะครับต้องบอกว่ามีผู้รับรางวัลมากมายเลยทีเดียวที่ได้รับคัดเลือกในการรับรางวัลในครั้งนี้ รายการ IPM Update ของเราก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลากับรายการ IPM Update กับผมบรรยนพัฒน์แล้วนะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีคอดิพีถังเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร iShopping 02 238 8999 ไว้ลักกี้คลินิกแค่เจอก็โชคดี วันนี้บอลและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ